สนับสนุนโดย วาย เอ็ม Surf Farm บริการฟาร์ม RTA จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง วาย เอ็ม Surf Farm เท่านั้นครับ บริการเติมเงินเกมออนไลน์ถูกปลอดภัยพร้อมเมื่อไหร่ก็แค่ทักมาที่ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม ติดต่อได้ทาง ไลน์ แอด เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับคอนเทนต์ Review monster ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอารมณ์ดีก็เลยจะทำการ Review monster หนึ่งตัวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ monster ตัวนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วจากปกคลิปวิดีโอนี้นะ นั่นก็คือเจ้า demon น้ำครับผม เรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill แรก demon น้ำจะทำการลด เอช พี ปัจจุบันของศัตรูที่มีสถานะ เอช พี ดีที่สุด ยกเว้นบอสลง สิบเปอร์เซ็นต์ และโจมตีศัตรูเป้าหมาย เพื่อสร้างความเสียหายเป็นสัดส่วนกับ เอช พี ที่ลดลง skill นี้เนี่ยผมผมขอให้เพื่อนๆโฟกัสกับ Attack ที่เพื่อนๆทำได้มากกว่านะ ถ้าเพื่อนๆทำ Attack เยอะ แล้วก็ตีแรงๆมันก็จะแรงนะเพื่อนๆ การลด เอช พี เนี่ยอาจจะส่งผลไม่เยอะเท่าไหร่นะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะเพื่อนๆ ต่อไป skill ที่สองนะครับ demon จะทำการโจมตีศัตรูโดยการสละเลือดลดลงครึ่งหนึ่งตามเลือดปัจจุบันของเรานะ เพื่อโจมตีศัตรูเป้าหมายการโจมตีนี้เนี่ยจะยิ่งไม่สนพลังป้องกันนะ ถ้าเกิดเลือดเรายิ่งแย่ หรือว่าเลือดเราน้อยมากๆเนี่ยก็จะยิ่งไม่สน def มากขึ้นไปด้วยนะเพื่อนนะ คือพูดง่ายๆว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งทะลุ def อะครับ ในส่วน skill สามของ demon น้ำซึ่งเป็น passive skill นะ ในส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่าการโจมตีของตนจะไม่มีวันฉลับ แล้วก็มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ ส่วนแรกหาก demon น้ำได้รับ damage ถึงตาย demon น้ำจะกลายร่างเป็นดาบนะเพื่อนนะ ซึ่งดาบของ demon น้ำเนี่ยจะมีระยะเวลา สิบสอง turn นะ ซึ่งเมื่อ turn ในสนามหมุนครบ สิบสอง turn ปุ๊บ ตัวเองก็จะเกิดขึ้นมาจากดาบแล้วก็ได้รับ turn ทันทีนะครับผม ซึ่งการได้รับ turn ทันทีนี้อาจจะถูกแทรกด้วย rune อี เอ็กซ์ ด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน ในส่วนสุดท้ายนะ Leader Skill เจ้าตัว demon น้ำเนี่ยมี Leader Skill ด้วยนะ เป็น Leader Skill Arena ครับผม เพิ่มความต้านทานให้พรรคพวกใน Arena ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการใส่ rune ของ demon น้ำนะ ผมเลือกที่ใส่ rune เป็น อี เอ็กซ์ View นะ นี่คือกรณีที่เอาไปเล่นใน RTA นะ จะใส่เป็น อี เอ็กซ์ View ส่วน status เนี่ยก็จะหนักไปทาง Attack นะ Attack บวกหลัง สองพันสี่ร้อย ครับผม แล้วก็ที่สำคัญ cri rate cri damage นะ cri rate ต้องร้อยนะเพื่อนนะ เพราะบางจังหวะเราต้องการโจมตีเพื่อหวังผลนะเพื่อน ถ้าเกิดตีแล้วก็ไม่ cri จะทำให้เกมพลิกเอานะเพื่อนนะ เนี่ยเพื่อนๆคนไหนชอบใจ demon น้ำตัวนี้ก็ print screen แล้วก็เอาไปลอกกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น replay ตัวอย่างนะในการเล่น RTA ของตัว demon น้ำนะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า demon น้ำเนี่ยมักจะมากับ monster ที่ยื้อๆทีมรับนะ เช่นใบสันไฟไลลี่หรือก็หรือไม่ก็โบเวิร์กนะ เห็นปะ ฝั่งขวามือนะเพื่อนทีม demon น้ำ เปิดมาไลลี่ skill สองครับผม ใบสันลมเจาะไปที่แพนด้าเจาะไม่ติดนะ แพนด้าเลือกจะเปิดเกาะไปที่ใบสันลมนะ จังหวะนี้ demon น้ำน่าจะเลือกเข้าไปที่ตัวเกาะแตกเลยนะถ้าผมเดา skill สองไปเลยครับโอ้โห จังหวะนี้เล่นเสี่ยงนะ แต่แต่ก็ ทำสำเร็จก็ถือว่าฉันถือว่าได้กำไรแล้วกันเออ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเก็บเรายากนะฝั่งตรงข้าม มันไม่มีฮิวหนักอะครับเห็นไหม แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามโดนเกาะแตกปุ๊บเนี่ย demon น้ำเราตีก็ค่อนข้างที่จะเจ็บมากเลยแหละเพื่อนๆ เกมนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกมของเราแล้วครับเกมของคุณสวีทฮาร์ทนะเพื่อนๆ ไม่น่ายากตาเนี่ย เนี่ยน่าจะชนะแล้วเพื่อนๆ เปิดเกาะ demon ตีไหม โชว์โอ้โหสี่หมื่น ไม่น่าไม่น่าไม่น่าไหวแล้วเพื่อน โอเคเขายอมแพ้ไปละ ต่อไปนะครับเราจะมาดูการเล่น demon น้ำในส่วนของ Siege War กันบ้างซึ่งผมเลือกที่จะเอาไปกับอาร์คน้ำแล้วก็วาคิลี่น้ำนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นของทีมนี้เนี่ยจะอาศัยการฆ่าฝั่งตรงข้ามด้วยการใช้ skill สองของ demon น้ำนะ ทีมนี้ผมจัดว่าเป็นทีมนวดอีกทีมหนึ่งนะเพื่อนๆนะอืม เราอย่าไปใช้ skill สองของ demon น้ำมัวซั่วนะเพื่อนนะเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราฟื้นคืนชีพออกจากดาบนะเราถึงจะใช้ skill สอง จังหวะจังหวะนี้ก็ฮิวประคองประคองไปก่อนนะรอ demon น้ำเกิดมาจากดาบนะ อันนี้เราซวยนะเพื่อนนะเราเจอกับ ฝั่งตรงข้ามที่ใส่ rune destroy นะซึ่งทีมซึ่งทีมนวดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ชอบฝั่งตรงข้ามที่มี rune destroy นะ อันนี้เราซวยนะเพื่อนนะเราแทง skill สอง demon แล้ว Paladin ไฟไม่ตายนะแต่ไม่ต้องกลัวนะ demon น้ำเซตรองของ Siege War เนี่ยจะใส่เป็น rune destroy นะเป็น อี เอ็กซ์ Destroy ประมาณนี้หรือไม่ก็เพื่อนๆจะใส่ rune crit damage แล้วก็ destroy ไปเลยก็ได้นะเพื่อนนะ จังหวะนี้ซวยนะเห็นไหมผมบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดเราเกิดมาจากดาบนะเราจะมีโอกาสโดน อี เอ็กซ์ ขั้นได้นะเพื่อนๆ จังหวะนี้ก็เล่นตามเกมไปเรื่อยๆนะ รอจังหวะที่ demon น้ำเรามี skill สองค่อยฆ่า Paladin ไฟนะ ผมพูดเป็นครั้งที่สองว่าทีมนี้เป็นทีมนวดนะเพื่อนนะอืม ต้องใช้เวลากว่าจะชนะได้อันนี้ซวยนะ เราโดนเกาะแตกอีฟอะไรอ่ะอาร์คน้ำผมเลดร้อยนะเพื่อนเออ โดนเกาะแตกละ ละเหนื่อยโถเอ้ย อันนี้เรา เราทีมนวดเนี่ยถ้าเกิดซวยก็คือจะเจอฝั่งตรงข้ามตัว damage ใส่ destroy ซึ่งทีมนวดมันต้องแข่งกับเวลาครับ ยิ่งเรา ฆ่าฝั่งตรงข้ามช้าเราก็มีโอกาสแพ้เยอะขึ้นนะ เห็นไหมเลือดอาร์คน้ำเราโดน destroy ไปแล้วเนี่ย อืม จังหวะเกิดขึ้นมารอบข้างรอบหน้าเราน่าจะฆ่าพาลาดินไฟได้แล้วนะ หวังว่านะเพื่อน เราห้ามฮิวนะ ถ้าเราฮิวเราจะแทง skill สองเบานะเพื่อน อืม อันนี้ก็รีบฆ่าไปโอเค หลังจากนี้ก็เหมือนเดิมครับผมรอวน skill นะ อันนี้คือซวยนะ โดนฆ่า โดนอีฟิตน้ำฆ่าอาร์คน้ำเราอะแต่ไม่เป็นไรนะ วาคิรี่น้ำก็ยังแบกได้อยู่นะ ซึ่ง damage critical ที่เข้ามาหาวาคิรี่น้ำเนี่ยจะโดนเบาลงนะ เออ จังหวะนี้ไม่น่าแพ้นะเพื่อน รอ demon ออกมาจากดาบแล้วค่อยๆเก็บนะ ส่วนนี่ก็คือตัวอย่าง rune demon น้ำใน Siege War ตะกี้นะ เซตรองผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็น Destroy นะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องไปนวดนานนะ การที่เรา Destroy max เลือดของฝั่งตรงข้ามได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อืม ส่วน rune เซตหลักถ้าเกิดไม่อยากใส่ อี เอ็กซ์ ก็ใส่เป็น rune crit damage ก็ได้นะ เอา damage หนักๆไปเลยก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกันนะ อืม ประมาณนี้ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Review monster ที่ชื่อว่าเดมอนน้ำนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดี แล้วก็มีประโยชน์อยากบอกต่อให้คนที่เพื่อนๆรักก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผม Review monster ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมันนานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จะเข้าไปทักเธอตอนนี้ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลา